สวัสดียามเช้าครับผม ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้มาถ่ายบ้านสวนเล็กๆนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆสายๆ วันนี้อุณหภูมิก็น่าอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้า องศานะครับ อากาศก็เย็นๆครับ สบายๆ อันนี้มาถ่าย บรรยากาศ อ่างบัวนะครับ อ่างบัวตอนเช้า ดอกบัวยังไม่บานนะครับ น่าจะบานประมาณ เก้าโมง อันนี้อ่างบัวที่ผม modify ทำเอาเองนะครับ ทำแบบบ้านๆเลย ก็ น้ำพุจะทำงานช่วงเวลา แปดโมงเช้านะครับ ทำงานอัตโนมัติ พอถึง สี่โมงเย็นก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ คือใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ โดยที่ไม่ได้ใช้ไฟ บ้านนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟหลวง ส่วนในอ่างบัวนี่ก็จะมีนะครับ มีปลา เขาเรียกปลาหางนกยุง มัน มัน มันมีหาง เหมือนนกยุงหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะครับ แต่มันก็จะมีหลากหลายสี มันก็จะคอยหลบ อยู่ใต้ใบบัวนะครับ เวลาช่วงอากาศร้อนๆช่วงกลางวัน มันก็จะมีที่หลบแดดเช่นเดียวกับมนุษย์นะครับ มนุษย์เวลาเจอความร้อนก็ต้องหาร่มนะครับ เจอความทุกข์ ก็ต้องหาวิธีการดับทุกข์ เช่นเดียวกันนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูบ้านสวนเล็กๆนะครับ กับเนื้อที่แค่หกสิบตารางวาว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือหน้าบ้านผมมันเหลือพื้นที่อยู่แค่เนี้ย แต่ก็สามารถ ทำสวนหน้าบ้านเล็กๆได้นะครับ สวนหน้าบ้านผมก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนใหญ่ก็จะปลูกนะครับ ต้นหมาก ต้นหมากก็เนี่ยครับ แต่นี้เป็นหมากที่กินได้นะครับ มันมีต้นสูงต้นเตี้ยครับ แต่ให้ดูที่ผลผลิตนะครับ ผลผลิตมันดกนะครับ นี่ครับ ผลผลิตผมปลูกมะละกอด้วย มะละกอนี่ก็สุกแล้วนะครับ แต่สุกแบบห่ำๆ เดี๋ยวบ่มอีกนิดหนึ่งก็จะได้กินกันละ ลูกหมากก็จะดกครับบ้านบ้านผม นี่มะละกอ เดี๋ยวพาพาไปดูอีกต้นหนึ่งมันมันดก ทุกพื้นที่นะครับ ก็จะปลูกไว้ไม่ให้มันเปล่าประโยชน์ มันเหมือนเราอยู่ในป่านะครับ อารมณ์อารมณ์เหมือนอยู่ในป่า <laughs> แต่จริงๆแล้วมันก็อยู่ในเมืองนี่แหละครับ มันก็ทำสวนเล็กๆไว้ นี่ครับ เห็นไหมมันกำลังดกเลย อันนี้ปลูกเล่นๆนะครับ ไม่ได้ปลูกจริงจัง แล้วก็ ไม่ได้ใส่ ยาอะไรเลยนะครับ ปลูกแบบธรรมชาติ เขาเรียกอะไรพืชผักออร์แกนิก อ่า กลางวันนี้ก็มีร่มนะครับ มาอยู่ใต้ใต้ร่มนี้ได้ กลางวันตอนเช้าก็จะได้ยินเสียงนกร้อง นี่ครับดูหมาก ทำไมปลูกพืช จึงได้ผลผลิต ดกจังเลยนะครับอันนี้หมากสุกละเดี๋ยวก็ให้คนแก่เขาเอาไปกิน เรามีเคล็ดลับอยู่นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมไม่ได้บอกให้เชื่อ แต่ว่าผมทำแล้วได้ผลผมมีเคล็ดลับในการ ใส่เขาเรียกว่า ใส่อาหารนะครับให้กับพืชที่ผมปลูก พืชจึงงอกงามนะครับ ถามว่าใส่ยาอะไรหรือใส่อาหารอะไร อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับก็คือครับเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับดังต่อไปนี้นะครับอาหารที่ผมใส่โดยการ ท่องคาถาเงินล้านนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ใส่ในช่วงที่เรา รดน้ำนะครับรดน้ำ จะภาวนาว่าสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะออุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะมามีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ ก็คือใช้ วิธีการ ภาวนาในช่วงที่เรารดน้ำตลอดนะครับภาวนาจะกี่จบก็ได้นะครับภาวนาไปเรื่อยๆ หนึ่งได้อานิสงส์จิตไม่ฟุ้งซ่านสอง อานิสงส์เกิดผลตามที่เห็นก็คือพืชผักที่เราปลูกนะครับมันจะออก ผลได้ดีมาก อันนี้ไม่ใส่ยาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ใส่ปุ๋ยไม่อะไรทั้งนั้นนะครับรดน้ำอย่างเดียวนะครับพืชที่ผมปลูก ทั้งต้นมงต้นหมากอะไรนะครับ ต้นมะละกอ อันนี้เคล็ดลับสามารถนำไปใช้กันได้นะครับ ผมไม่ได้หวง อันนี้คือผมทำแล้วผมได้ผมได้ผล ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ไอ้สิ่งที่เราได้ทำไว้ก็คือเปรียบเสมือนบุญนะครับ มะละกอผมเปรียบเสมือนต้นมะละกอที่ดกๆเมื่อตะกี้นะครับหรือผลผลหมากรากไม้นะครับ ผมยกตัวอย่างเปรียบเสมือนต้นบุญ บุญที่เราทำไว้เปรียบเสมือนต้นหมากที่เราปลูกไว้ แต่เราไม่เคยกลับมารดน้ำพรวนดินเลย มันจึงผลออกผลิตมาไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการเปรียบเสมือนบุญที่เราทำและเราไม่เคยมานั่งนึกถึงเลย เราทำแล้วเราก็ทิ้ง เหมือนคนที่ขยันทำบุญก็จะมีคำถามว่า ทำดีแล้วทำไมไม่ได้ดี คือผลมันอยู่ตรงที่ว่าเราเคยนั่งนึกถึงบุญที่เราทำไหม บุญเนี่ยยิ่งนึกยิ่งได้ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ เปรียบเสมือนเราให้ใจเราก่อน ให้ใจเราเป็นกุศลก่อน ให้ใจเรานึกถึงบุญที่เราทำก่อน แล้วผลที่ได้มันจะตามมานะครับ อันนี้มันเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมทำอยู่ทุกวัน ก็คือใช้วิธีการนั่งสมาธิ หรือนั่งทำจิตสงบสงบโดยการนั่งนึกถึงบุญที่เราทำโดยการกำหนดลมหายใจเข้าออก จิตเริ่มเป็นสมาธิ สมาธิอาจจะไม่ได้นิ่งมากนะครับ แต่ว่ามันได้ผลนะครับ เราก็นั่งนึกถึงบุญ เราเคยทำบุญอะไรไปบ้าง นึกถึงอย่างเงี้ยทุกวัน จิตมันก็เป็นกุศลนะครับ เมื่อจิตเราเป็นกุศลเปรียบเสมือนอะไร เมื่อมีบุญมากอุปสรรคก็น้อย เมื่อมีบุญน้อยอุปสรรคก็มาก เรานึกถึงบุญได้มากเท่าไหร่ อุปสรรคก็จะถูกทำการลดลงไปด้วยอำนาจของบุญนะครับ ดวงชะตาของคนเราไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ ชะตาของเราสามารถเปลี่ยนแปลงด้วยอำนาจบุญกุศลนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆ ที่ผมนำมาฝาก อันนี้ไม่ได้บอกให้เชื่อนะครับ แต่มาบอกแชร์แบ่งปันความรู้ แล้วก็สิ่งที่ผมทำอยู่นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ